สวัสดีครับนักเรียนนะครับชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะครับวันนี้มาพบกับวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรเราไปดูกันเลยนะครับ อ่ะตอนนี้นะครับเรายังอยู่หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับอ่าอวัยวะภายในร่างกายนะครับเราเรียนไปแล้วนะครับนะสี่อวัยวะนะครับนะวันนี้เรามาดูนะครับก็คืออวัยวะปอดนะครับแต่อีกสองอวัยวะที่เราต้องติดตามก็คือกระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้นะครับอ่ะวันนี้เราไปดูอวัยวะปอดกันเลยว่ามันมีลักษณะยังไงหน้าที่เป็นยังไงนะครับแล้วก็วิธีการดูแลเป็นยังไงเราไปดูกันเลยนะครับ อ่ะอันนี้คือปอดนักเรียนนะที่ครูวงกลมไว้นะครับอันนี้คือปอดนะครับภายในร่างกายนะครับที่ให้นักเรียนได้เห็นนะครับเนี่ยที่ครูวงไว้นะครับอันนี้คือปอดนะครับ ปอดเนี่ยเป็นอวัยวะที่สำคัญสุดในระบบอะไรนักเรียนระบบหายใจนะครับนะ ตำแหน่งของปอดเนี่ยนะครับบรรจุอยู่ใน นะครับโพรงของทรวงอกนะครับโดยแยกเป็นปอดนะครับข้างซ้ายและปอดข้างขวานะครับอ่ะต่อไปนะครับลักษณะของปอดนะครับคล้ายฟองน้ำขนาดใหญ่ยืดหยุ่นได้นะครับนักเรียนอ่านะครับต่อไปหน้าที่ของปอดเนี่ยนะครับนะฟอกเลือดโดยรับเลือดที่มีออกซิเจนน้อยนะครับจากหัวใจนะครับ ห้องล่างขวานะครับเพื่อเปลี่ยนให้เป็นเลือดที่มีออกซิเจนมากนะครับ ภายในปอดนะครับจะมีถุงลมเล็กๆเป็นจำนวนเรียกว่า ถุงลมปอด นะครับจะมีหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ อ่าต่อไปนะครับ เราไปดูนะครับส่วนประกอบในปอดนะครับนะ ปอดเนี่ยนะครับมีส่วนประกอบอะไรบ้างก็คือหลอดลมนะครับทำหน้าที่เป็นทางผ่านของอากาศ นะลงสู่ปอดนะครับนี่คือหลอดลมนะครับหลอดลมนะครับนะนี่ตรงนี้นะครับ อ่านะครับต่อไปนะครับปอดมีสองข้างคือปอดข้างขวานะครับนะมีขนาดใหญ่กว่าปอดข้างซ้ายนะครับนี่ตรงนี้นะครับ นะนะครับ อ่านะครับ ต่อไปเราไปดูวิธีการดูแลกันนะครับ อ่านะครับวิธีการดูแลรักษาปอดเนี่ย ลำดับแรกคือไม่สูบบุหรี่ นะครับไม่สูบบุหรี่นะครับ สอง นะครับก็คือ ใช้ผ้าปิดปากปิดจมูกหรือตอนนี้นะครับนะเพื่อป้องกัน โควิด สองพันสิบเก้า เนี่ยเราก็ควรใส่แมสนะครับนะเพื่อป้องกันปอดของนักเรียนเองนะครับอ่ะต่อไปออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับนะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมออ่าต่อไป ลดการกระแทกบริเวณทรวงอกนะครับนะ แล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับอยู่บริเวณในอากาศที่บริสุทธิ์นะครับนะอ่ะ วันนี้ก็นะครับเราก็ดูเรื่องปอดในพอสมควรนะเนาะนะครับนักเรียนก็ไปทบทวนในหนังสือนะครับหรือติดตามทาง YouTube Anubanbanna Channel ได้นะครับนะส่วนวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนออนไลน์เพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันใน อี พี ที่สองนะครับส่วนวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย